แจกเลขได้อบาทนี่
อืม
แจกเลขได้อเด่น
เลขแม่ตะเคียนพัชมาน
อีแม่กาบซื้อนะเขาอยู่บ่
ได้
ซื้อ
ฮะ
เราตัดเอา
เนาะ
อะไรก็
เราได้สิบ
ซื้อเพิ่
ซื้อนะ
บาท
นก็ได้
เขาบ่
แน่
สิบบาท
สิบบาท
คุณยายก็โชค
เออ
เอาแม่กาบกระถือ
ดีสิบบาท
เอาหก
เออ
กดิ
ศูนย์
ก็ถือตีเพิ่นเอาน้ำน้องสาวเพิ่น
ศูนย์หกนั่นเราตัดเอาเลขสองตัว
เรามองต้นอันนั้นบ่เห็นว่าเป็นยิบยิบยับยับมันหน่อย
ตัวเดียวเนาะ
เราเลยเลือกเอาตัวมันใหญ่ๆโอ้ยแต่มันใหญ่สิมันก็บ่ขาดจักคน
อืม เด้อ
บอบอมันพ่อเบิ่งออกอยู่เนาะ
ฮะ ว่าจะได้ก็
มันพ่อเบิ่งออกอยู่ผู้เพิ่นบ่จับ
ตัวหนังสือเพิ่นน่ะเฮ็ด
คอยบัดเขียนตัวน้อยๆแต่เพิ่นบัดเบิ่งเบิ่งบ่
น้อยๆ
เบิ่งก็บ่ได้เขา
ออก
เลขเก่าก็
ว่า
อันนี้คนบ่ใจ
เป็นเลขหนึ่ง
เออ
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 คนบ่ใจก็เลย
บ่คือพี่
อืม
เขียนแบบหิน
เขียนมาให้ผู้นี้ชัดเจน
เออ
แม่น
และก็สวยด้วย
เออ
เขียนแบบหินหินๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
บัดนี้เอื้อยพี่น้อง แม่สู้เพิ่นก็มาบอกแม่กาบแม่กาบถึงจักบาทก็
เออ
บ่อันเสียงจังได
สิบบาท
สิบ
แล้วลูกหล่ะ
เนาะ
บาท
ตั้งแต่บ่ทันมาเอา
ครับ
เขาก็ซื้อเช่า
ผัว
เล่นน้ำเพิ่
บาท
นอนอยู่กลางเว้นนั่น
นซื่อๆเนาะ
เออ
เออ
เขียน
เสียง
ก็
แต่เลข
เบิง
บ่เคยลิ้น
เที่ยงคือกันนั่น
เพราะว่า
จักเทื่อ
แล้ว
เพราะว่าเจ้าของมักเลขก็เขียนให้มัน
เห็นเพิ่นซื้อแล้วซื้อนำ
บอก
งามให้มัน
ครับ
โอ้เห็นเพิ่นซื้อ
ชัดเจนจังสิ
ให้มันชัดเจน
เจ้าซื้อตัวเดียวอันนี้บ่
จ้า
ตัวเดียวนั่นแหล้ว
อ่า
สิบ
ขายเลข
บ่ได้
บาทได้สิบ
ตั้งหลาย
เอาหมด
บาทได้เท่าใดนี่
ปี
ครับ
เจ็ดร้อยบ่สุด
ขายหักเลขเอา
ฮะ
ได้เจ็ด
เจ้าของ
โอ้เพิ่นซื้อสองตัวแม่เราซื้อสามตัวลูก
ร้อย
แล้วโตสะ
เนาะ
หักบ่ถือคน
สองโตโตสามเรามองบ่คักเรา
ถือแล้วดำหน่อยๆ
อืมเรา
บ่ได้ซื้อ
แม่อุ้ย
ซื้อเอาสองตัว
เราเห็นแต่สองโตอยู่หลังมัน
เอาเงินมาโปกไว้ แม่อุ้ยรอไว้
เออ
โอ้ยข่อยก็สร้างแม่สู้เด้
แม่อุ้ยบอกว่า
เนาะ
เออเนาะ
เอาเงินมารอไว้หาคนถูกหลายแล้วว่ะ
อันเขียนให้เก้าศูนย์หกชัดๆแต่ว่าเลขเก่ามันบ่ชัด
แม่อุ้ยก็ออกมา สามหมื่น
เลยได้แต่
จำลอง
พอได้ตก
ศูนย์หก
จ้า
มีแต่เอาของ
ผิดสูตร
ผู้หนึ่งก็เลขหก
มันตกมัน
ครับ
คนว่าเลขสี่
บาดนี้ตาพักถินเลยเห็ด
บ่
เลข
เออ
เศร้า
เก่าก็ว่าเป็นเลข
ก็เลยเศร้าเท่าเดิม
หนึ่ง
แน่
เออ
เขาก็เลยซื้ออันอิหยังก็
เฮ็ดจะได้มาแปลงคักแปลงแน่แท้แปลงเลขคักเนาะแม่
จ้ะ
ลางคนก็ว่าเป็นเลขสี่ก็ซื้อสี่ศูนย์หกอันนี้เราก็จมว่าซั่น
เออ อืม
เขาเห็นเป็นเด็กเก่า
เราว่าว่าเลขเก่าพุ่น
เอายังใคร
ถือว่าคนยังไม่มี
แม่สู้ยังได้สองโตเนาะแม่เนาะ
บ่มีโชค คนบ่มีโชคบ่มีดวง
เออ
มันมันสั้นสามโตเจ้าได้หลายเลยเนาะ
คันคันบ่มีโชคก็บ่ได้เด้
ครับ
ไว้ก็ได้
โอ้ยก็ได้
เป็น
หลาย
หลาย
เทวดานะแม่
แม่นเขาบอกก็บ่ซื้อ
เช้าสิบบาทกันเนาะ
อีแม่นั่นสามโตได้จักพันก็จักหมื่นก็
ได้หมื่นหนึ่ง
เป็นยังไง
ซื้อยี่สิบบาทเขาเขา
เราซื้อตัวเดียวเราบ่
เออ
ให้แล้วมาบาทละ
เราบ่เคยซื้อ
เจ้ามือแล้ว
ห้าร้อย
เลข
ห้าร้อยบาท
เจ้ามือคนหนึ่งนั่นหลายหลายเจ้านี่นั่นแต่แปดพันเนาะ
เอาบ่ว่าเขาดอก
เศร้า เออก็บ่ได้ว่าเขาเออ
เรื่องของเขา
เอามา
ทีมงานไผมันเนาะแม่
เออเออเออ
เออถือไว้
เอาแม่โซ่ตัวเลขเด้งวดนี่สิเอาตัวใดก็โซ่โซ่หันมาเลขน่ะ
หันหันหัน
หันน่ะหันเลขให้เรามอง
หันเลข
เออ
อ่าหัน หันใส่
เอาเอาจังสิแม่ทางหอย
นี่เอาขึ้นจะสิเอา
เออหันใส่หน่ะเอิกเออ
เออ
เออ นี่เอาจับ
อายก
เบิ่งแน่
ขึ้น
ยกขึ้นจักหน่อย
หันเลขก็บ่เป็นตัว
เออ
โอ้ยสิถือ
บ่แม่นเซียนเลข
มันสิถือน้ำเขาอยู่บ่บาทนี่บ่เห็นฮอดเลข
กะสิเอาหมดสุดโตนี่ตัวเนาะ
เบิ่ง
เอาเห็นเห็นเลขอยู่บ่ตัวใดนี่อีแม่เห็นบ่
ลูกหละ หลานโทรไปเบิ่งหันป้าแกบ
อยู่ไส
นั่นแล้วเลขเขาเขียนให้ตัวใดเห็นบ่นั่น
ถึงเพิ่นมาเอาเลขตะเคียนอีกเลย
โอนหาเก้า
เออแม่หยังก่อแม่หยัง
ฮะ
หกบ่นี่แม่
ก่อบ่ได้เอิ้น
จักที่แล้วมันบ่ได้เห็นน่ะ
จังว่า
มันบ่จัก
เอิ้นชื่อเพิ่นจังได
ฮะ
อาซู
อะ
เอิ้นชื่ออันนี้ว่าจังไดก็
เราบ่เห็นฮอนเลขได้นั่นน่ะ
เก่าเก่าหาว่ะ
แม่หยังก็
โอ
สบายท้อง
สบายทองเพิ่นว่า
ครับ
เก้าเก้าห้ากับแปดห้าเก้าแม่
บ่ได้เอิ้นตะ นี่เด้
เออ
ตะเทียน
แล้วพอซื้อบ่ถือดอก
เบิงเบิงเบิงทางพุ่น เบิงทางพุ่นให้มันถึก เอาเบิงหันไปเบิงเจ้าของ
เออ เออ
เอาอ่านหั่นน่ะ
นี่ บ่ถึกอีกได้อบาทนี่
เออเบิ่งหันขึ้น
เฒ่าบ่ได้หนังสือเฒ่าบ่รู้จักเลย
เอาเบิงเบิงฮะนี่ เห็นบ่ตัวใด
โอ้เก้าเก้าหาเนาะนี่
จ้า กับตัวใดอีก
แปดหาเก้า
เออกะว่าแน่
โอ้ยก็เบิ่งทางหัวมันก็จำพอ
รักก็เบิ่งข้างหลังมันล่ะก็
ฮะ
เออ
บ่จักแล้วน้อยถาม
ปีนเห็นเป็นหกแน่นะ
เห็นแล้วแมันบ่บาด
เนาะ
เพิ่นโทรไปวังหัน
นี่ชัดแล้วแมันบ่
จ้า
หลานโทรไป
อ๋อ
ป้าแกดเพิ่นน่ะ
งวดที่แล้วถึกสิบบาท
สิมาอยู่บ่ชุม
จ้า
เขาบอก
เพิ่นมาแหละเด้เพิ่นน่ะ
เก้า
ว้ายก็มาแล้วว่ะ
ศูนย์หก
เออ
มาเอาเด้อบ่า
มาเลยมัน
ถึกสิบบาทพี่น้อง
อยากนำไปหาเจตังอยู่ว่าติเอา
เออ
โอ้
มาแต่เสือว่า
เออ
เอาส่งๆมันหนาเนาะแม่เนาะ
ติ
จ้า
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 จ้าสาธุ
ฟันบ่นี่งวดนี่
ได้ตองหวดเนาะยายเนาะ
โอ้ยอันพันนั่นพันนั้นแต่ผี
เนี่ยอาจักหน่อยเถอะนะ
เออ
อ้าวกูไปนำบ่คืออยู่
อ้าวอีแม่กราบ แม่กราบฟันบานนี่
เออ
เออ
มันนะ
ปันเห็น
น้อยบัดพันเห็นแม่ น้อยบัดพันเห็นเอื่อย อันผู้เขาตายไปน่ะน้อยบัดพันเห็นลูกเจ้าของบักอำมันตายนั่นจักมันยังจังพันเห็นแต่ผี
บ่แม่น คนบ่มีโชคมันก็จังซั่นแหละ
เออ
เอา
พันไปแล้วพันลืมได้ฮะนี่
บ่แม่น งวดนี้นี่ฝันแล้ว
พันแล้ว
หากบ่
ฝันเห็นหยังก็ฝันเห็นผี
ฝันเห็นผี
พันเห็นลูกพันเห็นอันคนตายน่ะเห็นมัดคือเขาสิมาเอานี่
อืม
เห็นหมดนี่เห็นผู้ใดแน่แม่
เออบ่แม่น
เห็นผู้ใดแน่
แล้วก็เท้าเต่าก็เห็น
เห็นซุม
เท้าอมก็เห็นเท้าสองเห็นนั่นพ่อกับแม่นั่น
เห็น จุ่มเพิ่นแหล้ว
โอ
โอ
บัก้อ้ำก็เห็น
้
เห็นหมด
เราเห็นสี่คน
อันซุ่มตายนั่น
เห็นจักคนครับเนี่ย
โอ้
สี่
เห็นสี่คน
จ้า
ครับ แต่มีแต่คนตาย
อ๋อ
มีแต่คนตาย
ฝันเห็นคนตายสี่คน
แม่บัดแม่
มา
แม่
อ่า
แล้วบ่
บัดแม่โซ่ทำเนาะเขาสิมาเอากูบ่วะ
ยัง ยี่สิบห้ายี่สิบหกคน้ละ
ค่ะ โอ โอ้อีแม่ผัดบ่ค่อยสบายกระดอ
พอดีละมือ
โอ้ยก็บ่แล้วก็
เออ
ย่านเขามาเอา
มึงนะ เออ
เออ
อันมือติ้นนี่ย่างบ่ได้
ก็บอกเขาตีบ่ทันได้ถือเลขสามตัวอยู่
เนาะ
อย่า
ก็แม่น
ก็
พา
ติ
สิมาเอาไว้ครับ
มาเอาละเนาะ
เฝ้าไปหยังวะสิ
เออ
ลูกหลานยังบ่ทันได้มาอยู่เจตังบ่ทันได้มาบอกเลขสามตัว
ก็แม่นเตียน
เนาะแม่
จ้า
เว้าหยอกอีแม่เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เออ
เสียงดังขอโทษขออภัยเจอพี่น้องแล้วเว้าค่อยบ่เป็น
ก็แม่นเตียน
แม่น
คือกันกับแม่ใดหั่นล่ะคอยก็ได้
เออ
เออ
เจอพี่น้องกันเสียงดังอะ
เออ
ให้ว่ามือนี่เขียนหนังสือก็บ่ได้เดียว
จ้าแม่
มันมึน
จ้า
เบื้องกำเกี่ยวนี่พอได้อยู่เบื้องกำพรเขาแน่
มันลอก
มันงอไปแล้ว
เป็นจังไดแม่
อืม
แน่
สู้แหละ
โอ
เออบ่ได้ไปไสบ่ได้เฮ็ดฮอดหน้านั่งอยู่ซื่อๆปี
้ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพายายนุชมาเล่นน้ำเด้อ
เอารถเกี่ยวไปเกี่ยวรถ
จ้า
โอ้
เออ
สิมาหาเสี่ยวเพิ่น
เออเกี่ยว
สิ
ครับ
เออ
พามาอั่นอ้อมบ้านขันหมวยจักรอบแน่
เกี่ยวทุกปีรถนั่น จ้า
แม่น
เอายายนุชมาแห่
เออก็แม่นติเอง
โอ้ยตั้งแต่กี่เพิ่นมาเพิ่นก็มาขออันพักอันหอมเปน้ำแม่อุ้ยนี่แหล้ว
พักบ่ เนาะแม่
เออ เรามักปูเด้
อีแม่ความฝันบ่ตีเป็นตัวเลขบ่ครับ
ฝันอันที่ฝันหลายๆนะเห็นคนนั่น
บ่พันจักเถื่อบ่เคยซื้อฮอดเลขจักสิไปตีใส่ว่าจังได
เอา
อ๋อ
หักพันซื่อๆ
อันฝันซื่อๆครับ
ถ้าแม่นผู้นักตีแล้วก็สิว่าสี่ศูนย์เลย
มีมีคนเอาความฝันไปตีบ่ล่ะ
40 เนาะครับเนาะคนตายกับศูนย์เนาะ
แม่
บ่มีไผเอาไปแล้วบ่ได้เว้าไปฟัง
คันเว้าสู้ยายใดฟังยายใดก็จัดเลข
โดยเราตีเป็นเลขแล้ว
เออ
แม่ตีเลขนะ
บ่แม่นจังซั่น
ตีเลขให้เพิ่นนะนี่
อันซุ่มหมู่นี่ฝัน แม่ผัดบ่ว่าเลข
เออ
เออ
แน่
มันบ่คือแม่ฝัน
โอ
บ่แม่
เออ
้ฝันบ่เป็นเลขเนาะ
น ทั้งข่อยพันแหลกผัดลืมน่ะนะ
เออฝันบ่เป็นเลข
เอาเธอเธอพี่น้องเขาอยากตีเอาบ่
เดี๋ยวเบิ่ง
เนาะ
ลูกหละ
ฮะ
เพื่อมันออกศูนย์แปดแห่ง นอนอยู่เตียงเนาะเตียงผัดซื้อประตูจักหน่อยนะ
จ้า
เขายิงมาตื่นขึ้นกะ
จ้า
โอ้ยแกบเลขบ่แม่นศูนย์แปดบ่บาทนี้
ค่ะ
ไปสิแยกหาอันมองซื้อนั่นก็ว่า อันคนแม่ฝันว่าเขายิงแม่ศูนย์แปดเลข ผัดไปเหอน้ำเลขบ้านดินกีรถบ่ถือ
ค่ะ
เด็กแม่ฝันน่ะบ่เอา
เลขแม่ฝันบ่เอาเหลือเบิง
เออ
ครับ
บาทออกศูนย์แปดห้องวงสัน
เออ เออ
บาทนี่อันผู้เพิ่นขายเลขเพิ่นว่า แน่อายุแม่เท่าไหร่เพิ่นว่า
ครับ
บ่บ่แม่บ่เอาอายุคันมันบ่ศูนย์มันบ่ยิงแม่ว่า
ครับ
อ๋อ
เออ
อืม
เว้าจังสิแหล้ว
เออ
พี่น้องบัดนี้ความฝันของอันแม่
โอ้คุณแม่ตีเป็นเนาะ
ว้ยมันอัน
กาบเนาะถ้าแม่นว่าให้แอดมินตีแอดมิน
มันอยู่ในหัวแม่โลดดิ
ครับ
อันจักคนก็แม่
หูเมื่อขึ้นนี่มันสิ
สี่
ฝันเห็นเขาเจ้าสี่คน
หูจักโลด
ครับ
พันเห็นเทื่อละคืนได้บ่แม่นได้สิหน
หูจักตีนั่น
มือเดียวกันเนาะ
โฮมมา
ห้อยฝันสี่คืนพุ่นน่ะ
เออ เออ นอนยามได้แล้วมาทัดแต่ขาโซ่ขาป่วยขาเป็นพันเห็นแต่ผีผี
ฮะ
เออ
ไปก็ตามหัก
คนที่ตายไปแล้วบ่เนี่ย
เมื่อคืนแล้วลืมได้หั่น
ครับ
คนที่ตายไปเลย
อ้าว
อ
เออ
ฝันืสี่มื้อสี่คืน
ม
เออ
ฝันเห็นแต่ผีสี่คนอันนี้
คิดอยู่ในใจอ้าวเขาสิมาเอากูบ่กูก็พันเห็นแต่ผีจนได้ว่า
เขียนเอาเลขอันนั้นกันเด้อ
ขอบเจ้าของมันบ่มักเลขเพิ่น
เลขสุดลาจุด
ใส่ดิน
นี่กับเพิ่นนี่บ่เคย
อีแม่ได้บอก
ใส่อัน
ตีเลข
เขาบอว่าสูไปหยัง
ซื้อทีเดียวถึกเลย
ปากกาแดงค่ะ
ได้บอกอันผู้อันตายบอว่า
เอาเลข
ซื้อครั้งแรก
สูมาหยัง
บ่ได้ถามไปบ่
ห้าเก้า
อ่าบ่ได้เว้า
ได้ปากฮอดนำ
อยู่ใส่
หัวนำผีเนาะ
กันหักพันเห็นแต่คนผี
เออบ่ได้เว้า
ครับ
เขาตายนั่น
นำกันเลย
เออ
บอของ
เอาถ้าแม่นว่าตีเป็นเลขถ้าเจ้าของตีอีแม่ตีตัวใด
ของอุ้ย ลูกหลาปากกาใหญ่เด็ลูกหลา
อ๋อครับ
สี่
มืดตึ๊บ
บ่จัก
อ่ะแสดงว่าผมใส่ในกระเป๋า
สี่ศูนย์เนาะแม่สู้
สิเขียนเอาเลขบักลานั่นล่ะ
สี่ศูนย์ตัวคนตายสี่เนาะ
ถูกเราไปจุดมานะเนาะ
เออเออเออ
สี่ศูนย์เนาะแม่เนาะ
คนตายมันจะเป็นศูนย์น่ะนะ
บ่หันได้เขียนให้แม่อุ้ยเอาเขียน
เนาะแม่เนาะ
อืม
โอ้เลข
ไม่
เขียน
ต้นมัน
แม่นได้สี่ศูนย์
ใส่นี่
เลขต้นตะเคียน
เขียนให้เรา
เออ
พัดพัดบ่ปางนำกันแล้วมา
เขียน แปด
พันแล้วบ่ปางนำกันได้
ห้าเก้านั่น
อ๋อ
เขียนใส่นั่น
หักเห็น
เลขผม
เลข
ชื่อๆเห็น
เห็นอยู่ลำต้นนะ
น่ะ
เออเออ
เออเออ
ผีน่ะ
อยู่ลำต้นเพิ่นผมเห็นเองนี่
โอ้
เออเออ
นอนเมื่อขึ้นพัด
ฝันแล้วบ่ปาก
แต่ว่ามันกับตัวเดียว
อืม
ลืมได้หั่น
กับเลข
โอ
อืมอืมอืม
ถูกอยู่
อืม
้
หักผีน่ะพันนั้นอยู่เหมือนคนตาย
โอ้
อืม
จนคิดว่าเจ้าของเนี่ยเขาสิ
พี่น้อง
มัน
มาเอากูไปนอนบ่
จะแม่น
อื
ถือใจ
มบอกเขา
เออแม่
ซื้อเลขถือซะก่อน
ถึกใจ
แม่พัดแม่
ถือใจ
เออ
โซ่คือจังซี่แล้วนี่
ตัง
ค่ะ
เฮ็ดจังก็บ่ได้
ถูกใจ
ถูกใจค่ะ
เออ
เอาเขียนให้อีแม่เนี่ยสี่ศูนย์นี่ฝันเห็นผีสี่มือนี่ เขียนใส่กระดาษให้เราเนี่ย
เออ
เดี๋ยวคันเลขมันออกมาผัดสิพลาดเด้
สิว่าดิติ
เออ
เขียนใส่หนานี่ไหมหนาที่เราถือนี่จะได้แคปเธอเดียวเลย
เออ
เขียนใส่นั่นแหละใกล้ๆไอ้นั่นแหละเอาปากกาน้ำเงินเขียนก็ได้
อืม
เอานี่อ่ะตัวน้อยๆ
โอ้ยมานะแม่เนาะ
เออ
เนาะ
สี่ศูนย์เนาะแม่เนาะ
จ้า
โคตรว่าหาแหละ
ฝันเห็นคนตายเนาะแม่นอยู่บ่แม่สู้
เนาะ ก็แม่นติ
ฝันเห็นคนตาย
เห็นเห็นคนตายเขาบ่ได้เว้านำกัน
โอ
เออ
หูเมื่อขึ้นแล้วปัดลืมขอบ่ได้สนใจกับบอกกับเบอร์
้
เออ
นี่ก็ซื้อน้ำน้องซื้อๆได้อันอัน
เออ
อันนี้ก็ดี
ไม่โศกสิมาแล้วงวดนี้
ก็แม่นติ
เออ
งวดนี้จอดจอดไว้เด้อ
จ้า
อย่าลืม จอดจอดอ่ะให้โซ่ให้
ก็ยังว่าเขาถามว่าโอ้ยเจ้าของบ่บอกได้
FC เบิ่งนะ โซ่จะได้ละเบิ่ง
ได้ละ
สิถือเนาะเพิ่นว่า
เอาอีแม่
เออ
จับจับมินมินเนี่ย
เออ
แม่อุ้ยละจ้ม
โอ ยบ่เห็นได้อบาดนี้
สร้างบ่มาเขียนให้เฮาในเนาะสูตรนั่นน่ะ
หันนะพี่แม่ เออเดี๋ยวเบิ่งมาให้อีแม่นี่ถือให้เบิ่งปล่อยซะก่อนแม่ปล่อย
เด้อซุมเรามาเขียนให้จักให้โตงามมา
อ่ะให้อีแม่สู้ถือให้ดีกว่า
เออ แต่ว่ามือมันบ่เป็นกันหยังวะ
เก้าเก้าห้าความฝันสี่ศูนย์
อืม
เลขกำต้นตะเคียนแปดห้าเก้าเลขคุณยายชไดยายใดเนาะ
จ้า
คุณแม่ใด
อืม แม่ได้
แม่ใด
คุณแม่ได้ชนะตา
ใด
ครับ
เออ
สามศูนย์เก้าโอ้เด็กเด็กเก่าหลายแท้
น้อยกับมาเก่าเด้
เก้าเก้าห้าแปดห้าเก้าแล้วก็สี่ศูนย์อันนี้เป็นตัวเลขของแม่กาบเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นฝันสี่มือสี่คืนกันว่าบุ
เออเออ
อื่นไปซื้อเลข
ตีเป็นเลขกะจักสิว่าจังไดตีไว้ซื่อ
เนาะ
ลังเทื่อนั้นได้
ที่ไว้ซื้อๆคือว่า
ๆหรือว่าพี่น้องตีเป็นตัวใดก็ลองตีเบิ่งนะ
ปรึกษากัน
เออ
แม่เนาะ
มันสิเก่า
เออ
ปรึกษานำกับน้องว่าเฮาพันนั้นแต่ผีเฮ้ยเฮาสิตายบ่
เก่าบ่
นี่
บ่คิดไปว่าสิมีเลขได้
กันมัน
ครับ
บ่ได้ตีใส่เลขจักเทื่อ
ก็เลยตีเป็นเลข ครับ
เนาะแม่
เพราะมันบ่เคยซื้อเลขเนาะ
อืม
คืออยู่เท่านั้นแหละ
อืม
คนคน
เราซุมเราก็ยังอันนั้น
เอาง่ายๆซะบ่ได้ว่ามักซื้อเลข
อืมก็ยังเจ้าเนาะ
เออ
อืม
แต่ว่าฝันกะเสี่ยงเบิ่งไว้เนาะแม่เนาะ
ซุมเราก็ยังไปก่อน
เออ
เออ
อ่าพี่น้องตัวเลขของคุณแม่
ปานนั้นสิ ซุมนี่ผัดชวนกันสิไปรุ่นเนาะซุมนี่ผัดแห้งมาก่อน
เก้าเก้าห้าแล้วก็แปดห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ก็ดีแล้วมา
เป็นตัวเลขของคุณแม่
หาบ่ไป
ได้ครับบัด
กาบนะคะ คุณแม่เพิ่นฝันเนาะแอดมินก็เลยว่าเอาจดไว้แน่จักหน่อย
เอาอันน้ำซุ่มหลังนี่
ให้พี่น้องได้เบิ่งเธอมีคนมักนำ
โอ้คนให้งวดแรกแม่นแท้สาม
แม่น
นะคะ
นั่นแล้ว
ก็จังว่าเขานั่งอยู่นี่เขาถือมัดทุกคนว่าซั่นว่า
ความฝันของแม่แม่กาบนี่ซีซีศูนย์เด้อพี่น้อง
บ่ถือคู่น้อยหว่า
ครับ
แต่ว่าเลขถูกของเจตังจุดที่แม่ตะเคียนนี่เก้า
ซุ่มบ่มีดวงก็บ่ถือ
ครับแมนอยู่
เก้าห้านะคะ
อืม
โอ้ย
ยินว่าเลขเจ
แล้วก็บุญธรรมเพิ่นเห็น
เห็นแต่เก่าเป็นเลข
ตังเจ
อยู่ต้น
สี่
ตังว่าซั่น
กับหลวงตานี่แปดห้าเก้าส่วนสามศูนย์เก้านี่เป็นตัวเลขของ
เห็นเลขหกเป็นว่าเป็นเลขสี่
คุณยายใดนะคะท่านผู้ชม
เออ เห็นเลขเก่าเนาะเป็นเลขสี่
เอาแม่เก็บไว้อย่างดี
เออ
สี่ศูนย์
ให้โชคให้หมานสุกูสุกคนนะแม่เนาะ
แต่เนาะผัดเก่าเราเขียน
แม่น
เออ
เก่าบัดเห็นเป็นสี่
อ่าขอบคุณหลาย
จ้าแม่น้เออ
ๆ แม่กาบแม่สู ค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจจะเช่าพระนางพญา เป็นพระสร้างความเด่นด้าน เมตตากรุณาและเป็นสวัสดิมงคล เน้นทางอิทธิฤทธิ์แกร่งกล้า คงกระพันชาตรี มิหวั่นเกรงคมศัตราวุธ แคล้วคลาดชนะศัตรู มีบารมี ผู้คนเกรงใจ สนใจทักแชท add ไลน์ได้เลยนะคะ。